Mari-P Channel
เขาเรียกผมว่าเสือตอนที่หนึ่ง เลียสิ ด้านไทเกอร์ ผมชื่อไทเกอร์ เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าวัยรุ่น ที่วัยรุ่นทุกคนต้องรู้จัก เอาผมรับช่วงต่อจากป้าที่ต้องไปประจำการที่ฮ่องกง มาทำให้ผมต้องดูแลกิจการของสาขาที่ไทยเพียงแค่คนเดียว อยู่ที่บ้านหลังใหญ่นี่คนเดียว แต่ถามว่าเหงาไหม บอกเลยว่าไม่ เฮีย กินเหล้าปะ เบื่อ แต่ไหนแต่ไรชวนไม่เคยไป ชิมอน ลูกของเพื่อนป้าที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ผมค่อนข้างสนิทกับมันเลย เคยถามมันว่าทำไมถึงชื่อชิมอน มันบอกว่าพ่อมันชื่อเช่ แม่มันชื่อไมค์มันเลยออกมาเป็นชิมอน เพราะพ่อเราต่างเป็นเพื่อนกันทำให้ผมรู้จักกับมันมาตั้งแต่เด็ก ไปดิ กูเลี้ยงเอง เบื่อเหมือนกันว่ะ มันน่าเบื่อแบบนี้นี่เอง รุ่นป้าผมถึงได้คบผู้หญิงเดือนละคน คงเป็นการแก้เหงาได้ดี เราขับรถไปที่ร้านประจำ ชื่อร้านว่าเดอะมิว ที่นี่เด่นเรื่องสาวสวย เพราะสาวที่มาเที่ยวที่นี่แจ่มมาก แล้วผมก็เป็นขาประจำที่นี่ มาจนสนิทกับเด็กเสิร์ฟที่นี่กันเลยทีเดียว ฮอตเหมือนเดิมเลยนะเฮีย วันนี้หิ้วกลับบ้านปะ ชิมอนแซวผมเพราะมีสาวๆมองตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าจนถึงโต๊ะเลย เคยพลาดเหรอ ระหว่างที่นั่งกระดกเหล้าเข้าปาก ตาของผมก็ไปสะดุดตากับสาวสวยคนหนึ่งหุ่นเป๊ะ ดูแล้วถ้าจะแรงไม่เบา น่าจะเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก เพราะผมไม่เคยเห็นเธอที่นี่มาก่อน ผมเลยสั่งให้เด็กเสิร์ฟส่งเครื่องดื่มให้เธอ แน่นอนว่าเธอต้องมองหาอยู่แล้วว่าใครเป็นคนส่งเครื่องดื่มมาให้เธอ ผมเลยแสดงตัวและยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตร เพื่อนเธอต่างส่งยิ้มให้ผมกันทั้งกลุ่มนั่นแหละ กูไม่ได้ คืนนี้อย่าเรียกกูว่าไทเกอร์เลย ผมลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วเชิญสาวๆมานั่งที่โต๊ะ แน่นอนเพื่อนของเธอมา เธอก็ต้องมาอยู่แล้ว โหย มาตั้งหลายที่ไทเกอร์ไม่เคยชวนนั่ง ถ้าไม่มีมะนาวจะไม่อยากรู้จักเราเลยเหรอคะ สาวสวยในกลุ่มทักขึ้น <laughs> อย่าน้อยใจไปเลย ผมเพิ่งเคยเห็นพวกคุณจริงๆ แล้วคุณมะนาวก็ช่างสะดุดตา สะดุดตามากๆ ผมส่งยิ้มให้สาวสวยคนนั้นชัดเจน เพื่อบอกว่าเธอพิเศษ หุย เพื่อนทั้งกลุ่มของเธอหุยขึ้นมาพร้อมกัน จีบฉันเหรอคะ ฉันจีบยากนะ หญิงสาวสวยที่สะกดสายตาของผมเอ่ยคุยกับผมเป็นคำแรก แค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่เล่นๆ ผมไม่ได้จีบใครง่ายๆเหมือนกัน ผมยิ้มให้เธอนิดๆก่อนจะละความสนใจจากเธอ เพื่อแนะนำน้องชายแสนรัก สาวๆ นี่ชิมอนน้องชายผมเอง พี่ก็หล่อน้องก็หล่อ ให้สิบสิบสิบไปเลยจ้า เสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานมีทั้งเล่นเกมพูดคุย ผมจีบมะนาวจริงๆ แต่ผมไม่ได้สนใจเธอเป็นพิเศษ เพื่อบีบให้เธอเข้าหาผมเอง ขอโทษนะครับ อะไรติดผมคุณ ผมใช้นิ้วเขี่ยผมหญิงสาวที่ชื่อมะนาวมาทัดหู ดูท่าเธอจะเขินอายไม่น้อย แบบนี้ตกได้ไม่ยาก คราวนี้กลายเป็นเธอมองผมไม่วางตา ผมเลยขยับเข้าไปนั่งใกล้เธออีกนิด รู้ไหมวันนี้มะนาวสวยสะดุดตากว่าทุกคน ขนาดคนที่ไม่เคยมองใครอย่างผมยังอดใจไม่ไหว ที่อยากจะรู้จักมะนาวเลย ผมกระซิบข้างๆหูเธอเบาๆ แค่อยากรู้จักเองเหรอคะ นั่น บอกแล้วไง ถ้าไม่ได้ไม่ใช่ผม อยากรู้จักทุกอย่างเลย ผมมองสาวสวยตรงหน้าไปทั้งตัว เธอจุ๊บที่แก้มของผมเบาๆแล้วมองอย่างยั่วยวน ฉันอยากไปเข้าห้องน้ำจังเลยนะคะ ช่วยไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมคะ อืม เชิญชวนขนาดนี้ไม่ไปได้เหรอ ผมหันไปยักคิ้วให้ชิมอนที่อยู่ท่ามกลางสาวๆ สาวๆคงไม่ยอมให้มันลุกขึ้นมาแน่ๆ พอไปถึงห้องน้ำมะนาวก็ลุกผมอย่างรวดเร็ว ด้วยจูบที่เร่าร้อน บอกแล้วไงว่าเธอแรง ผมไม่ชอบผู้หญิงลุกนักหรอก ผมเลยพลิกเธอเข้ากำแพง แล้วเริ่มเกมเองบ้าง ไทเกอร์ เข้าไปในห้องน้ำดีกว่า ในระหว่างที่ผมกำลังจะเดินตามเข้าไป ตาของผมดันไปสะดุดกับหญิงสาวอีกคน แต่คนนี้เป็นคนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ ผมทิ้งมะนาวทันทีแล้ววิ่งไปหาเธอ ไปไหนแล้ว มาทำไมในที่แบบนี้ อย่าให้จับตัวได้นะ อยู่ไหนวะ ผมเดินตามหาหญิงสาวผมยาวตาโตในฟลอร์เต้นรำที่มีคนเต้นจนเต็มฟลอร์ เมื่อกี้ยังเห็นหลังไวๆว่ามาทางนี้ มืดแบบนี้มองไม่เห็นเลยว่าใครเป็นใคร โถ่ยอยู่ไหนวะ ผมวิ่งตามหาเธอด้วยความร้อนใจ ที่นี่ไม่เหมาะกับเธอเท่าไหร่ น้องจ้าไปเต้นกับพี่ดีกว่านะ ไม่ค่ะ ฉันมาตามหาคน เสียงแว่วแววโอ้ย แม้จะได้ยินเสียงแว่วแววผมก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเธอ แต่มันดังมาจากทางไหนเล่า ที่นี่เสียงเพลงดังมาก ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ฉันมาตามหาคนจริงๆ ไม่เข้าใจหรือไง เสียงของเธอเริ่มชัดขึ้น ผมรีบวิ่งตามเสียงแว่วๆของเธอไปทันที พอพ้นจากคนผมก็เห็นหญิงสาวที่กำลังถูกผู้ชายลุม ฉุดกระชากอยู่ จนผมต้องรีบเอาตัวเธอออกมา ขอโทษนะ เธอมากับผม เสือ สีหน้าของเธอดีใจมากที่เจอผม อะไรกันน่ะที่แท้ก็เด็กของไทเกอร์เหรอชื่อไทเกอร์แล้วเจ๋งเหรอวะ โถเว้ย ไปพวกเราอย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของเลย ผมลากแขนของเธอกลับไปที่โต๊ะ เพื่อเอาชิมอนกลับ เธอไม่ควรมาอยู่ในที่แบบนี้ พ่อเธอไปไหนอะทำไมถึงปล่อยเธอมาแบบนี้ได้นะ โมโห โมโหมากเลย เฮียทำไมกลับไวจังอะอะอ้าว แล้วพี่เจ้าขามาได้ยังไงอะ ผมควักตังจากกระเป๋าตังส่งให้กลุ่มสาวๆห้าพันเป็นค่าอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งมันไม่ถึงหรอก แต่ให้เพื่อเป็นมารยาท ผมลากเจ้าขาออกมาจากร้านแล้วลากขึ้นรถ ก็จะดุเธอต่อหน้าชิมอนมันนั่นเลย เธอไม่ควรมาในที่แบบนี้ พ่อฉันนะสิ จี พี เอส บอกว่าอยู่ที่นี่ นะ ยังจะเถียง พ่อเธอจะหนีเที่ยวแล้วยังไง ก็ไม่ควรตาม มันอันตราย ถ้าวันนี้ฉันไปช่วยเธอไม่ทันจะทำยังไง โดนมันทำอะไรต่อไม่อะไรไปไหนถึงไหนแล้ว เธอไม่กลัวหรือไง แต่ที่นายยังมาเลย เธอยังคงเถียงผมเสียงอ่อยๆ ยังจะมาเถียง ฉันจะเอาเธอกลับไปคืนพวกมันเดี๋ยวนี้ ไม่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  ฉันกลัวแล้ว ไม่เอาแล้ว เฮ้ย ดี ดีมาก เธอไม่บอกกับอะไรแบบนี้หรอกนะ ฉันจะไปส่งที่บ้าน ต่อไปไม่ต้องตามพ่อเธออีก เธอตามแล้วยังไง เขาก็หนีอีกอยู่ดีอ่ะ มีแต่เอาตัวเองไปเสี่ยง เราไปจัดการตอนเขากลับดีกว่านะ เฮ้ย เออ ก็ได้ เธอทำหน้าสลดแล้ว เฮียใจเย็นๆนะ พี่เจ้าขาเขากลัวหมดแล้ว เจ้าขาเพื่อนสมัยเด็ก พ่อเธอเป็นช่างภาพให้แบรนด์เราตั้งแต่รุ่นป้า แต่ผมได้รู้จักเธอตั้งแต่อายุสิบห้า พ่อเลี้ยงเธอเหมือนไข่ในหิน หวงมาก หวงจนลูกสาวไม่ทันคนเลย ภายนอกเธออาจจะดูห้าวเหมือนทอมบอย แต่จริงๆแล้วทั้งหัวอ่อนอ่อนต่อโลก มันทำให้ผมต้องอดห่วงเธอไม่ได้เลยจริงๆ ผมเทศนาเธอตลอดทางระหว่างไปส่งเธอที่บ้าน เสือขอบใจนะที่มาส่งอ่ะ แล้วต่อไปก็ฉันจะไม่ไปละ อย่าดุอีกเลยนะ ฉันกลัวหมดแล้ว เข้าบ้านไปนอนได้แล้วปะ บายนะชิมอน บายนะเสือ ขับรถกลับดีๆล่ะ ผมมองจนสาวน้อยตากลมโตของผมเข้าไปในบ้าน จนปิดประตูเรียบร้อยถึงจะออกรถ พอออกรถไอชิมอนก็ปีนมานั่งหน้าทันที เฮีย ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะ ไม่ได้ยิ้ม เฮ้ย ผมอดกินเหล้าเลยอ่ะ เฮียไปส่งผมที่บ้านเลย เซ็งกว่าเดิมอีก กูเซ็ง กะว่าจะได้แล้วเชียวอีกแค่นิดเดียวเอง มะนาวน่ะเหรอพี่ เออ ลิอ่านมาลุกกูเจอกูลุกกลับชวนกูเข้าห้องน้ำเลยล่ะ แต่ถ้าผมให้เลือกอีกครั้ง ผมก็เลือกวิ่งตามเจ้าขาอยู่ดี ผมไปส่งชิมอนที่บ้าน ทักทายพ่อแม่มาแล้วก็กลับบ้านที่แสนเซ็งของผมอีกครั้ง เมื่อจัดการตัวเองเสร็จสับ ผมก็ทิ้งตัวลงที่นอน แน่ อย่าคิดลึกนะ ผมแค่อาบน้ำ ยีตัวยุ่ง เธอทำให้ฉันพลาดการล่าเหยื่อ เสาร์อาทิตย์นี้เธอต้องรับผิดชอบ จะแกล้งอะไรเธอดีนะ เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่ผมรอคอยมากๆ เพราะเธอจะมาเรียนทำอาหารกับผมที่นี่ เมื่อก่อนม้าผมเป็นคนสอนเธอ แต่ม้าไปฮ่องกงกับป้า ผมเลยได้รับช่วงต่อสอนเธอทำอาหารต่อจากม้า จะแกล้งอะไรดีนะ ถึงจะสะสมแกล้งให้เป็นแมวดีไหม ร้องเหมียวเหมียวคงจะน่ารักน่าดู <laughs> คิดเองก็ขำเองเป็นเอามากเหมือนกันนะเราเนี่ย อ่ะผมชอบเธอผมยอมรับในบรรดาผู้หญิงทุกคนเธอพิเศษกว่าใครเพราะเธอมีความซื่อบื้อ เธอไม่เข้าใจด้วยซ้ำทำไมผมถึงชอบแกล้งเธอแต่เธอเป็นแบบนั้นแหละ มันถึงทำให้ผมสนุกชอบแกล้งเธอเพราะเธอซื่อบื้อไง เช้าวันเสาร์ เจ้าขามาถึงบ้านผมตั้งแต่เก้าโมงเช้า ทำขนมก็แล้วกันวันนี้สตรอเบอรี่ชีสพายน่าจะง่ายๆเธอชอบกินสตรอเบอรี่เหมือนผม เราเลยพากันไปซื้อวัตถุดิบที่ซุปเปอร์ เสือใช้อะไรบ้างอะ แครกเกอร์แยมสตรอเบอรี่ที่ใช้สำหรับทำพายครีมชีสโยเกิร์ตธรรมชาตินมข้นและเนย แน่นอนผมให้เธอวิ่งไปหาเองเอาเป็นว่าผมมีความสุขที่เห็นเธอวิ่งไปวิ่งมาหยิบผิดบ้างถูกบ้างที่เธอหยิบมาผิดไปกว่าครึ่ง นี่เจ้าขาไอ้แยมแบบเนี้ยมันไว้ใช้ทาขนมปังมันใช้ไม่ได้แครกเกอร์ก็ต้องไม่มีไส้ครีมอันนี้มันไม่ใช่ครีมชีสสักหน่อยอ่ะ ผมเลยดีดหน้าผากของเธออย่างแรงเป็นการทำโทษที่จริงผมจะพาเธอไปหยิบก็ได้แต่ผมอยากทำโทษเธอผมเลยหยิบของให้เธอดูพร้อมกับสอนเธอไปด้วย เราซื้อของเสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้านผมทันที พอมาถึงผมก็สอนเธอทำ บดแครกเกอร์เลยให้ละเอียดผมมองดูเธอใช้ช้อนค่อยๆบดแครกเกอร์แล้วหงุดหงิด เฮ้ยช้าช้ามาก ยีโง่ทำไมไม่ใช่เครื่องปั่นเล่าก็นายบอกให้บดอะ ให้ตายเถอะต้องบอกทุกอย่างเลยหรือไงผมทำให้เธอดูทีละขั้นตอนให้เธอทำตามจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องราดแยมสตรอเบอรี่พาย ผมเลยให้เธอเป็นคนเปิดกระป๋อง เจ้าขาแค่เปิดกระป๋องเฮ้ยทำไมผมต้องลุ้นขนาดนี้นะลุ้นมาก ทำไมมันถึงได้ลุ้นขนาดนี้ ผมมองเธอกำลังเปิดฝากระป๋องอย่างยากลำบากอะไรมันจะยากจัง ปึก กระป๋องแยมในมือของเธอมันสาดจนเต็มหน้าและตัวของผมเลย เจ้าขา เฮ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เธอทำอะไรไม่พลาดไม่ได้เลยเหรอ ผมตะโกนใส่เธอเสียงดังเธอพยายามจะเอาผ้าเช็ดโต๊ะมาเช็ดหน้าผมแต่นี่มันผ้าเช็ดโต๊ะนะผมเลยดึงผ้าเช็ดโต๊ะออกจากมือของเธอ ขอโทษไงไม่ได้ตั้งใจอย่าโกรธได้ไหม โกรธดิฉันเลอะนะ ผมทำหน้าดุใส่เธอที่จริงแล้วมันไปล้างมันก็ออก ขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะจะให้ทำอะไรก็ยอมอ๋อนี่แหละคือคำโปรดของผมเลยคือสิ่งที่ผมรออยู่ เป็นแมวหรือไงถึงได้ซุ่มซ่ามนักอะ แต่ทำอะไรก็ยอมงั้นเหรอ ผมพูดพลางมองเธอที่ทำหน้าสลด เธอก็สลดทุกครั้งที่โดนผมด่านั่นแหละ งั้นเลียสิ ฮะเออเลีย ที่เลอะเนี่ยเป็นการทำโทษไง บอกแล้วนี่ว่าให้ทำอะไรก็ยอมอ่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้ยายนี่ไม่กล้าหรอกแค่ได้แกล้งก็สบายใจละ จะต้อง อ่ะ เฮ้ยหวานจัง เธอเธอเลียมันจริงๆอ่ะ เธอค่อยๆบรรจงเลียที่ต้นคอของผม เธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ สงสัย ผมจะสูงไป ก็ไม่เธอหน่อยก็แล้วกัน ดีนะที่เสือเป็นเพื่อนน่ะ ถ้าเป็นคนอื่นฉันคงจะลำบากใจ อะไรอ่ะ เป็นคนอื่นสั่งก็ทำอย่างนั้นเหรออย่าได้หวังไปทำกับใครเลยยีซื่อบื้อเอ้ย ก้มลงอีกนิดสิ ผมก้มลงแล้วหันแก้มให้เธอ เธอค่อยๆใช้ลิ้นเล็กๆเลียแก้มของผมเบาๆ ที่ยอมทำเพราะมันหวานเลยนะ เฮ้ยหอมสตรอเบอรี่จัง ทำแบบนี้ได้แค่กับฉันรู้ป่ะ ทำไมอ่ะ เพราะฉันเป็นเพื่อนสนิทเธอไง ทำได้เพราะฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอเฮ้ย ใครจะไปยอมให้เธอไปทำอย่างนี้กับใครกันเล่า ซื่อบื้อชะมัด โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วสิคะ เริ่มมาตอนแรกไทเกอร์ก็แกล้งเจ้าขาเลย แบบนี้มันจะเป็นยังไงกันนะ คุณผู้ฟังคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะอ๋อและอย่าลืมเม้นคุยกับแอดด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ